การเพิ่มมูลค่าจากขยะโดยผสมผสานกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น Soft Power เทศบาลตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีสำนักงานเทศบาลตำบลจำปียินดีต้อนรับค่ะซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับแนวทางจัดการบริหารขยะในระดับท้องถิ่นที่ไม่เพียงช่วยให้ชุมชนสะอาดขึ้นและบุคคลสำคัญที่เราจะมาพูดด้วยก็คือท่านสมพงษ์แสนสกุลนายกเทศมนตรีตำบลจำปี
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสมพงษ์แสนสกุล นายกเทศมนตรีตำบลจำปี ต้องบอกว่าในสภาวะปัจจุบันนี้ราคาสินค้าทั่วไปปรับตัวสูงขึ้น ประชาชนต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ดังนั้นเทศบาลตำบลจำปี ขอประชาสัมพันธ์การเพิ่มมูลค่าขยะ โดยผสมผสานกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น Soft Power ในการทำพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้า โดยให้ความสำคัญในการบริหารจัดการขยะ ในระดับครัวเรือน สามารถลดปัญหาขยะ ลดมลพิษสิ่งแวดล้อมจากขยะ และเข้าสู่โอกาสสร้างรายได้ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชุมชนอย่างยั่งยืน และสร้างความเข้มแข็งของชุมชน พึ่งตัวเองได้อย่างยั่งยืน เพื่อการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า สามารถช่วยลดปริมาณขยะให้น้อยลง ด้วยการนำกลับมาใช้ซ้ำและนำขยะกลับมาใช้ใหม่
เทศบาลตำบลจำปีขอประชาสัมพันธ์การเพิ่มมูลค่าขยะโดยผสมผสานกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น Soft Power การทำพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้า โดยให้ความสำคัญในการบริหารจัดการขยะทั้งต้นทาง กลางทางและปลายทางในระดับครัวเรือน สามารถลดปัญหาขยะมลพิษและสิ่งแวดล้อมจากขยะและเข้าสู่โอกาสสร้างรายได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืน เทศบาลตำบลจำปีเล็งเห็นว่าการทำพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้าสามารถเป็นอาชีพเสริมให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น เหมาะสำหรับทุกกลุ่มทุกวัยเพื่อนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมที่บ้าน และเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนเพื่อการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า สามารถช่วยลดปริมาณขยะให้น้อยลง ด้วยการนำกลับมาใช้ซ้ำและการนำขยะกลับมาใช้ใหม่